สวัสดีครับสำหรับช่อง Sangutai Technocom คลิปนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการเปลี่ยนถ่านไบออสของโน๊ตบุ๊คซึ่งโน๊ตบุ๊คเครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่มีขนาดเล็กมากๆ ซึ่งจะเห็นได้ว่าข้างหลังของตัวเครื่องจะไม่มีช่องสำหรับเปลี่ยนถ่านไบออสแรมฮาร์ดดิสก์เอาไว้เลย เครื่องนี้เราต้องทำการแกะเครื่องเกือบทั้งหมด ซึ่งจะถือได้ว่าไม่ยากและก็ไม่ง่ายเกินไปในการที่เราจะทำการเปลี่ยนถ่านไบออสหรือแรมก็ตาม อันดับแรกให้เพื่อนๆขันน็อตที่ฝาหลังออกให้หมดทุกตัว และที่สำคัญที่สุดก็ให้เพื่อนๆอย่าลืมแกะถ่านแบตเตอรี่ของตัวเครื่องออกด้วยนะครับน็อตบางตัวจะถูกฝังไว้ที่ใต้ลูกยางกันลื่นของตัวเครื่อง ให้เพื่อนๆเอายางกันลื่นออกก่อนนะครับ แล้วก็ขันน็อตออก ต่อมาให้เพื่อนแกะคีย์บอร์ดออก ณที่นี้ต้องระวังสายแพรให้มากนะครับ เพราะสายแพรจะอยู่ใต้คีย์บอร์ดนี้ เราต้องทำการถอดสายแพรออก ก่อนที่จะดึงคีย์บอร์ดออกจากตัวเครื่อง ขันน็อตใต้คีย์บอร์ดออกให้หมดทุกตัวเช่นเดียวกัน เริ่มแงะฝาหน้าออกจากฝาหลัง โดยใช้บัตร เอ ที เอ็ม หรือปิ๊กสำหรับกีตาร์ก็ได้นะครับ แกะสายแพรของเมาส์ที่อยู่กับฝาหน้าของตัวเครื่องออก ยกฝาหน้าออก เพื่อนๆก็จะเห็นตัวบอร์ดซึ่งอยู่ข้างใต้ฝาหน้า เพื่อนๆก็เห็นว่าณตำแหน่งนี้จะไม่เห็นถ่านไบออสหรือแรมเลย แสดงว่าเครื่องนี้ต้องถอดตัวบอร์ดนี้ออก ถอดการ์ด Wi-Fi สำหรับอินเทอร์เน็ตออกให้เรียบร้อย ขันน็อตตัวที่เอาไว้กดสวิตช์และ ยู เอส บี ออกจากด้านข้าง และทำการยกมันขึ้น เพื่อนๆก็จะเห็นสายซึ่งเสียบอยู่กับตัวบอร์ดและตัวช่องเสียบ ยู เอส บี และตำแหน่งของตัวเปิด ถอดสายแพรจอออก และให้เพื่อนๆถอดสายที่เสียบกับบอร์ดออกให้หมดด้วยนะครับ และก็ทำการขันน็อตที่ยึดบอร์ดออก และเอามือค่อยๆยกตัวเครื่องออกณตำแหน่งนี้ยังติด ที่จออีกเราก็ต้องถอดจอออก โดนขันน็อต ที่จอออกเสียก่อน และทำการถอดจอ ของโน๊ตบุ๊คเครื่องนี้ ออกให้เรียบร้อยคราวนี้เราคงถอดเมนบอร์ดของตัวโน๊ตบุ๊คนี้ขึ้นมาได้ และเมื่อคว่ำลงเพื่อนๆก็จะเห็นว่า มีแรม และมีถ่านไบออส อยู่ข้างล่างนี้ เราก็จะทำการเปลี่ยนถ่านไบออสซึ่งเครื่องนี้ วันที่และเวลามันไม่ตรง จะเห็นได้ว่าถ่านไบออสเครื่องนี้จะไม่เหมือนถ่านไบออสทั่วๆไปซึ่งจะเป็น ถ่าน ก้อนเล็กกว่า ซึ่งถ่านไบออสทั่วๆไปรหัสอยู่ที่ สองศูนย์ สามสอง ส่วนถ่านไบออสก้อนนี้รหัสจะอยู่ที่ หนึ่งสองสองศูนย์ ซึ่งจะเป็นคนละไซส์กับถ่านไบออสทั่วๆไปนะครับ เราก็จะทำการแกะถ่านไบออสและเปลี่ยนถ่านไบออสอันใหม่เข้าไป แทนที่ และนำบอร์ดกลับไปวางที่เดิม ต่อจอให้เรียบร้อยต่อสาย จอและสายต่างๆให้เรียบร้อย แล้วเราจะยังจะไม่ทำการปิดฝาหน้านะครับเราจะลองเปิดเครื่องกันดูดูซิว่า มันจะติดหรือไม่ ครับสรุปว่าเครื่องติด ตอนนี้เรารอให้มันรันเข้า Windows ให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ เครื่องติดโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรที่ผมบอกให้เพื่อนๆยังไม่ปิดฝาหลังเกิดเครื่องไม่ติดเราอาจจะลืมเสียบสายบางสายเข้าไปก็จะทำให้ให้เพื่อให้เครื่องนั้นติดได้ ครับวันเวลาก็จะเห็นได้ว่าไม่ตรงเลยจะเป็นวันที่หนึ่งมกราคมสองห้าสี่สี่ณที่นี้เราจะทำการตั้งเวลา โดยให้เราดับเบิลคลิกที่ Change at Time ทำการเปลี่ยนพศ เปลี่ยนเดือน เปลี่ยนวัน และเปลี่ยนเวลา เมื่อเปลี่ยนเสร็จแล้วให้เพื่อนกดโอเค และกดโอเค วันเวลาก็จะตรงเป็นที่เรียบร้อย เราลองมาเข้าอินเทอร์เน็ตกันดูนะครับ ว่าอินเทอร์เน็ต จะเล่นได้หรือไม่ อินเทอร์เน็ตนี้สมมติว่าวันเวลาเราไม่ตรง อินเทอร์เน็ตก็ไม่สามารถที่จะเปิดเข้าไปได้ ก็จะเห็นได้ว่าอินเทอร์เน็ตของเราเล่นได้วันเวลา ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ต่อมาประกอบฝาหน้าและขันน็อตให้เป็นที่เรียบร้อย และลองแปะใส่แบตเตอรี่ของตัวเครื่อง และเราจะลองมาทำการเปิดเครื่องดูอีกทีนะครับ ดูซิว่าจะเป็นเช่นไร ครับ เครื่องเปิดติดเป็นที่เรียบร้อย วันเวลาตรง ครับ หากชอบคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆ กด ติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ